ทำไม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 เธอถึงยังโสด มาลองหาคำตอบ โสดสโมสร โสดสโมสร
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด อีกระดับของความรู้สึก All New Fino All New Feeling
โทรเลยหนึ่งหนึ่งสี่สี่ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ Tiger Shopping ค่ะ
อืมถึงยังไม่ได้ฮะเต๋
อะไรพี่
ถึงยัง
ถึงแล้ว
ไหนอันนี้เหรอ
อันนี้แหละ
ฮะจริงเปล่า อ้าวสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
จริง สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ
โสดสโมสรครับผม
ครับผมที่คือรายการนะฮะที่พาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับบ้านสาวโสดนะฮะกับเราสองหนุ่มโสด
ครับ หนุ่มโสดครับผม
นะฮะโสดจริงๆยิ่งนับวันเขายิ่งเรียกว่าไอ้โฉด
โสดมาก ใช่
นะฮะซึ่งเราถามว่าเราปฏิเสธไหม
ไม่
<laughs> เรามั่นใจมากเรามีความสุขที่สุดแล้ว
เริ่มภูมิใจ
เออถูกต้อง
รู้สึกภูมิใจมาก
เอาละฮะและช่วงเปิดซิงเกิลนะฮะสนับสนุนโดยครับใหม่ Yamaha Fino หัวฉีดอีกระดับของความรู้สึกนะครับ All New Fino All New Feeling
Feeling
ได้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 
สุดยอดเลย
ใจเปล่าไอ้รุ่นนี้ไงวะเนี่ยเพื่อน
นี่เอาเอาสีก่อนเลยสีก่อนเลยสีวัยรุ่นจ้าบมาก
เป็นไง อันนี้เรียกว่ารุ่นแฟชั่น
รุ่นแฟชั่น
โอ้โหเนี่ย
แนวมากๆสีจี๊ดจ๊าด
แค่ลายสติกเกอร์กินขาดแล้วประทานโทษ
ใช่ครับ
นี่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะ
ใช่ไม่ต้องเลย
อ๋อนี่
สวยมาแต่ไกลเลยมาพร้อมเลย
แล้วระบบของเขาเป็นไงเนี่ยระบบ
ระบบหัวฉีด
ครับผม
ใช่ครับประหยัดน้ำมันคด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 เลย
ไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้า
ไฟหน้าก็เป็นเขาเรียกตาเพชรตาเพชร diamond shape
อ่าเป็นไงภาษาอังกฤษเป๊ะไหม
diamond shape
อ่ะหลอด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 สักนิดนึง
หลอด หลอดเป็นแบบฮาโลเจน
หลอด แน่
สคริปต์ไม่ต้องจำได้
นี่ ว่าแต่ว่าวันนี้ใครวะ
ออนเลย วันนี้เหรออยากจะบอกว่าพ่อเขาใหญ่
เฮ้ย ใหญ่อะคิดว่าเรากลัวเพื่อน
กลัวไหมล่ะพ่อเป็นทหารอ่ะ
เฮ้ย อยู่คนเดียวแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวไปไหนแล้ว
ฮะ
เอ้ยแต่ลูกสาวเขาเหมือนในละครเลยพ่อเป็นทหารใหญ่
เออ
ลูกสาวสวยมาก
แลมมา
แหลมมากแบบว่าเป็นนางเอกเลยระดับ
บุกเลยป่ะไปดิ
ไอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน
อะไรวะทุกบ้านเลยอะ
ผมมาบ่อยหมาเขาดุมาก
จริงป่ะ
ตามผมหมาไม่กัด
จริงก็ป่ะเนี่ย
จริง
อ๋องั้นตีน้ำตีน้ำตีน้ำ
อ่าต้องค่อยๆเปิดนี่
โอ้โห ตีโทษนะ ตี
ฮะ
กูจะตามมึงดีไหมเนี่ย
ผมไวผมไว
ต้องทำลิ้นอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อเหมือนว่าเป็นหมาเป็นพวกเดียวกัน
เออผม ใช
อ๋อโอ่เคได้
follow me
ตี นี่เราต้องเดินหนีจริงเหรอ
เอ้ย
พี่ลิ้นแห้งแล้วนะ
ไปไหนกันคะ
ฮะเสียงใคร
เสียงคุ้นๆไว้
อุ้ยตายตาย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยตาย
ค่ะ
น้องครีมนี่นะ
ค่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
ยืนชมสวนอยู่ค่ะ
โอ้โหน้องน้องครีมชนสวนแบบว่าดูจากการยืนแล้วอยากเตะตัดขา
โอ้โห นึกว่าถ่าย เอ็ม วี
เหรอ
ไปไปหาดีกว่าไปหาดีกว่าครับ
ไปทักทายเขาสิไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับน้องครีม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
ค่ะ
ับ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะและนี่คือแขกรับเชิญเรานะครับน้องครีมเปรมสินี
โสดสโมสรวันนี้พาทุกท่านมาทาครีมทาครีมกับสาวครีมเปรมสินีบ้านนี้ใหญ่โตกว้างขวางแถมคุณพ่อยังเป็นนายทหารใหญ่ด้วย <laughs> งานนี้ถ้าเปรี้ยวมากตัวใครตัวมันนะครับพี่สองโฉด
เมื่อก่อนเล่นละครกับพี่นะ
ใช
ก็แล้วพี่นี่ตามจีบตลอดเลย
่
แล้วติดไหม
ฮะในเรื่องอะเหรอตอนจบโดนยิงตาย
ติดไหม <laughs>
อันนี้คือบ้านน้องครีม
ครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่โตมโหฬารมากอะ
ก็บ้านพ่อเขาก็ มีตำแหน่งตำแหน่งเนอะเขาก็เลยได้บ้านหลังนี้
เหรอ
ไม่แต่แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าถ้ามานี่อย่าเล่นซ่อนแอบนะครับผม
ทำไมอะตี
หากันทั้งวันนะฮะ
มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกคุณพี่มัน
ใหญ่จริงๆ
ไม่ไม่ไม่
เท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ครับพื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่มาสี่ไร่ค่ะ
โอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอกครับ เออไม่ใหญ่หรอก
ตรงไหนไม่ใหญ่วะ
ไม่ใช่คือบ้านอะไม่ใหญ่แต่พื้นที่อะมันใหญ่ค่ะ
โอ้โห
แล้วต้นไม้นี่แบบว่าเราได้เป็นคนเลือกบ้างไหมว่าแบบว่าเอออยากได้ต้นแบบนั้นแบบนี้
หนู หนูว่าเลือกลีลาวดีเพราะว่าห้องนี้คือห้องนอนของหนูข้างบน
จะได้เปิดมาแล้วเห็นเลย
มันก็ไม่เคยเปิดหรอกพี่ก็จะต้องเดินไปที่ระเบียงได้เห็นไหมแล้วก็มาชมชมสวนนิดหน่อยแค่นั้น
เดี๋ยวนะเอาเอาเราเริ่มเราเริ่มจากว่าหน้าต่างก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอก สวนก็ไม่ค่อยได้เดินหรอก
ไม่เดิน
อันนี้พี่ว่า
อยู่คอนโดเนี่ยไหม
พี่เออพี่ว่าไปเปิดอพาร์ตเมนต์ก็ได้
ก็
อพาร์ตเมนต์เดือนละสามพันห้าเข้าไปนอนแล้วก็ออกไปทำงานไป
ไม่ ไม่
เอ๊ะอันนี้อันนี้ให้เขาเช่าที่ไป
เออ
เออ
อะไรเนี่ย
ไม่ก็คือเดินออกมาเวลาเดินออกมาตรงนี้แป๊บนึงแล้วก็อ๋อโอเคสวยจังเลยแล้วก็เดินแบบน้ำแล้วก็ออกจาก
เออ
สวยนี่คือหมายถึงว่าเออวิวสวยหรือเราสวย
บ้านจ้ะ ทั้งคู่ทั้งคู่
อ๋
จ้า
เออ
อยอมรับยอมรับพี่เขาพี่เขาสวย
อ้าวก็นี่อาตีไทยโดยอายุประมาณเท่าไหร่ ให้ดูจากให้ให้ดูจากแค่ใบหน้านะ
อ่ะถ้าไม่รู้นะดู
อ่ะ
อ่าอ่ายี่สิบกว่าๆนะยี่สิบแปด
เกินไปนี่ถ้าเกิดให้พี่เดินมาปุ๊บนะพี่แบบ
อ่ะมองหลังมองหลังก่อน
เออเออข้างหลังอ่ะปั๊บปั๊บ
อ่ะ
ฉันรู้เลย
พอเห็นหน้าปุ๊บ
ไอ้หน้าเป็นไง
เออไม่ทราบว่า มีใครตะบันหมากให้กิน
โอ้โห โอ้ไปแซวเขา
เฮ้ยเดินมาพี่แบบน้องมีคนออกค่าหน่วยกิตยังจ๊ะ
แหม
อ๋อต้องงี้ต้องงี้
อย่างนี้เลยนะ เฮ้ยหน้าเด็กมาก
เออ
เอ้ยแต่หน้าพี่เขาเด็กหน้าพี่เขาเด็ก
อ่ะ
เวอร์
จริงๆดูแลยังไงอ่ะ
ใช้ครีมของเราสิคะนี่ขาย
อ๋อนี่ไง
เป็นไง
ของสุดฤทธิ์
เข้าเรื่องเลย
เป็นไงนี่นี่เปิดให้ตั้งแต่หัวเบรกเลยนะ
ครับ
กะว่าจะขายไปเรื่อยๆอ่ะอะไรตอนนี้ออกครีมอะไรมา
อ่า
มีครีมค่ะ
ครับ
ครีมอะไรนะ
ชื่อเป็นครีมของตัวเองทำเองคือตั้งสร้างแบรนด์เองผลิตเองไม่ได้ไม่ได้กวนเองหลังบ้านนะแต่ว่าไปจ้าง
อ๋อ
มีคนกวนให้
นี่
มี
นี่ตอนตอนแรกจะไม่คิดมากมาคิดมากตอนไม่ได้กวนเอง
อ่า
เขาทุกคนทุก
นะคะ
ครับ
คนบอกว่าเธอกวนหลังบ้านหรือเปล่าฉันก็บอกว่า no ฉันไม่ได้กวนหลังบ้านฉันก็มีโรงงานแบบเป็นแบบว่าไปจ้างเขาเป็น
เออ เออ
โอ
เรื่องเป็นรา
้
คือจริงจัง
วแต่ว่า
ครับ
ก็คือผ่านอย.ทุกสิ่งทำถูกต้องจดเป็นบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็
อืม
จริงจังเลยเนี่ย
เลยสร้างแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่าปรีดี
แต่น้อยคนมากเลยที่รู้ว่าน้องครีมเนี่ยทำครีมขายจริงๆแล้วคือทำมากี่วันละ
อ่าผมอ่าครับ
ทำมา
โอ้ย
ใช้ใช้คำว่ากี่วัน
สามร้อยประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยวันละ
อ๋อปีหนึ่งปี
ก็ปี
ปี
นิดนิดปี
นึงแล้วนี่
หนึ่ง
นิดนิด
เอาแล้วทำไมไม่เห็นค่อยโปรโมทเลยอ่ะ
ปีกว่า
ก็โปรโมทแต่ว่าคือหนูจะขายออนไลน์จะเป็นส่วนใหญ่พี่ คือตอนนี้ถ้าใครที่เล่นออนไลน์พวก
อ๋อ
Facebook Instagram อะไรเงี้ยก็จะคือลูกค้าหลักของเรา
ครับ
แล้วก็จะมีคนที่แบบ
อ๋อ
เออคล้ายๆกับว่าซื้อไปขายต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ plan หนูก็คือหนูอยากจะไปขายพวกตามต่างจังหวัดให้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็แตกลายออกไป
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
เอาละโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ว้าวโอ้ยสวยมากอ่ะ
โอ้
โอ้อันนี้นะอันนี้นะ
รอห้า
ไหว้ก่อนนิดนึงนะคะพี่
ไม่ไม่ได้
ครับ
พอไปไหว้เนี่ยแอร์อาจจะไม่เย็นนะคะ
จ้ะได้จ้ะ
โอ
อ๋อเหรออย่าง
้
ค่ะ
นั้นเลยอย่างนั้นเลยเหรอ
ถูกค่ะมันมี story มาก่อนค่ะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เอ้ยวันนี้โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย เสด็จพ่อครับยังไงก็ขอให้น้องครีมเขาเผลอไผลแล้วก็
โอ้ย
พลั
ฮะ
โอ้ย
ของงี้ท่านจะให้ไหมเนี่ย
ทำไมอะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ยังไงผมก็เป็นคนดี
โอ้
โอ้ย
เผื่อเผื่อ
โอ้ ยตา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 ยเออเออ
ไปพี่ลุกอะลุกเถอะ
ผมสัญญาว่าผมจะรับเลี้ยง
โอ้
นี่ไงเป็นนี่ไง
ยิ้มเลยอ่ะ
ไม่มีมีคนทักมาว่าเมื่อชาติที่แล้วพี่เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อะไรล่ะครับ
เออเป็น
ข้าราชบริพารอย่างเงี้ยเหรอ
เออของท่านเวลาพี่อยากได้อะไรพี่ก็จะขอพ่อตลอด
ขอแล้วได้ไหมได
ก็ได้ตล้อดเมื่อกี้เลยลองขอพ่อดูไง
เอาแล้ว
เผื่อว่า
เออไม่แน่นะ
พี่เขาเคยบอกว่าหนูก็
อ๋อหนูก็ขอไปก่อนแล้วใช่ไหม
อ่ะแล้วแล้วเล่นบอกเป็นเรื่องราวนี่มันคืออะไรนะ
เออก็เก๋ไก่
คือเรื่องเราเคยมีอยู่ทีหนึ่งมาเล่นไพ่
อ่านั่นไงนั่นไงเนี่ยเป็นกันใช่อย่างนี้
ไม่ใช่เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เนี่ย แต่เอา
ว่าพูดได้พูดได้
ปกติอยู่บ้านเราก็เล่นมันที่ส่วนตัว
อ่าชิวๆใช่
เออไม่คือเล่นสนุกสนุกไม่ได้
สาธารณะ
ครับ
ใช่
อะไรแล้วก็วัน
ใช่คือแบบ
อ่ะแล้วเพื่อนก็มากันแบบ
อ่าต่อครับอ่า
เออ
สิบคน
อันนี้คือเหล้าธรรมดาอยู่ใช่ไหม เพราะเหมือนจะเริ่มเมาอีกแล้วนะจ๊ะ
แล้ว
ฉันเริ่มแบบ
เออ
ของฉันก็แบบว่าขึ้นเลยอ่ะเออ
องลงองลงองลง
มือมาแล้วมือมา
ไม่รู้แต่ปากแบบเริ่มเบี้ยวแบบอย่างนี้แล้วอะ
พี่ พี่
อะไร
แอร์มันไม่เย็นเลยวันนั้นอะทั้งคืนอะซึ่งตอนกลางวันหนูมานั่งห้องเนี้ยแอร์ปกติ
อืม
หนูก็ในใจก็บ่นนะแอร์เสียหรือเปล่าทำไมถึงไม่ได้ไม่ดีดูนี่ได้ พอทุกคนกลับไปก็ทนเล่นกันร้อนๆเนี่ย
อืมก็ยังเล่นอยู่
เออ ก็เล่นเล่นกันร้อนๆพอก็เริ่มแบบเออไม่รู้เรื่องแล้วไง
ไอเราก็ไอเรานึกว่าที่เล่ามาคือหนูแบบเออร้อนหนูเลยเลิกเล่นครับพี่เออกูก็เล่นต่อว่ะ
อ่า
เออก็เล่นต่อก็เพื่อนกลับไปจ้ะตอนเช้าจ้ะก็จะให้คนมาดูจ้ะแอร์เป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า
เปิดปุ๊บเย็นจ้ะ
ไม่ได้บอกท่านใช่ไหมล่ะวันที่เล่นอ่ะ
ไม่ได้บอก
เออนี่ไง
คือพอเข้ามาเราไม่ได้แบบขออนุญาตนะคะ
ครับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นกันเลยมันก็ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไงเพราะว่าเหมือนแบบง่ายๆคล้ายๆเหมือนแบบยกให้เป็นห้องท่านไปแล้วตรงเนี้ย
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อืมเพราะว่าเอาของอะไรที่แบบไม่จำเป็นต้องใช้ออกไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เคยมาขออะไรอย่างงี้ไหม
ก็เคยขอ
เหรอ
ขอขออะไรครับขออะไรครับ
ขอ ไม่อยากเล่าเลยปัญญาอ่อนแล้วมีน้องคนหนึ่งจะสมัครเตรียมทหารหรืออะไรไม่รู้แล้วก็แม่เขาให้มาไหว้
ครับ
อืม
ก็เขาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเออก็ลองตีรอดูสิถ้าเกิดได้
เออเห็นไหมล่ะ
เออ
ก็บอกต้องแต่ต้องมาแก้ที่นี่นะก็ต้องลองดูนะ
อืมขอให้สอบผ่าน
ขอให้เอ่อขอให้อาจารย์เขารับเงินที่ผมยัดนะครับ
เออ
ไม่โจไอเลว
ก็
ใช่ค่ะ
ขอให้ผมสอบผ่านผมตั้งใจมาก
เออขอขอให้ผมสอบผ่านนะขอให้ผม
เออ
นะครับขอให้ครอบครัวดี
อันนี้คือพี่สามารถจะตอบแทนพ่อได้เลย
ครับ
พ่อบอกว่ามึงก็ไปเรียนดิ มึงก็แบ่งเวลาไปเรียนไม่ใช่ตีเอ้ย
ถ้าไปเรียนให้ผมมาถ่ายรายการไม่ได้เนี่ย
ก็นี่ไงใช่ไหม
เปลี่ยนคนสิเปลี่ยนคน
เอาเป็นคน
เออ
เป็นผู้หญิง
เออ
เป็นชายกับผู้หญิงคู่กัน
เออ
เดี๋ยวผมไม่ drop
โอ้ยยอม drop แล้วเอาไอ้นี่อยู่ก็ยอม drop ว่ะ
แล้วเราเล่นเราเล่น
เอาละคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะฮะข่าวดีมาถึงคุณผู้ชมแล้วนะครับ กับนี่ครับ โอนามิโซมาโตชุดกระชับสัดส่วน ซึ่งเป็นเทคโนโลยี
โอ้ย
อะไรอะ
พูดธรรมดาดีกว่า
ทำไมอ่ะนี่หุ่นมือนะเว้ย
เดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
หุ่นแบบหุ่นงูคุยกันอย่างนี้ไง
ก็ก็ปกติพี่คุยงูก็มันก็เป็นเสียงนี้อยู่แล้ว
โอ้ยนี่ก็พาไปเข้าเรื่องนู้นตลอด อันนี้ฮะโอนามินะฮะโซมาโต้ครับผมชุดกระชับสัดส่วนนะครับเขาจะสามารถนะฮะช่วยลดกระชับนะฮะหกจุดสำคัญของผู้หญิงได้นะครับ
อ่า
ครับผมมีอกมีอกนี่
มีอก
เอวเอว
มีเอว
อ่า
สะโพกตรงไหน
สะโพก สะโพกนี่แถวตูดแถวตูด
อ๋อโอเค หน้าท้อง
หน้าท้องอยู่นี่
ต้นแขน
ต้นต้นแขนต้นแขนต้นแขน
ต้นขา
ต้นขา
และปีกหลัง
ปีกหลังปีก
นี่ตรงช่วงนี้ช่วงนี้
ไม่ถึง
ช่วงนี้ช่วงนี้
แขนสั้น
ครับ
แขนสั้นอยู่ตรงนี้แถวนี้แถวนี้
อ่า
นี่นะฮะซึ่งวิธีการลดนะฮะเขาใช้นี่นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือ
ครับ
เม็ด dot นะครับนี่เห็นไหมไปหมดเลย
ที่เป็น นี่นี่จุดจุดจุดนี่
อ่าจะบอกให้เม็ด dot เขาเยอะมากนะฮะ
มากจริง
เม็ด dot เขาเนี่ยนะฮะจะถูกถักทอนะครับทำให้สลายไขมันในจุดสำคัญนะฮะทำให้แบบว่าโค้งเว้าตาม shape ของผู้หญิงแบบนี้เลยโปรโมชั่นวันนี้ดีกว่าฮะเอาละฮะสี่สิบสายแรกนะฮะลดทันทีนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแถมไปเลยนะครับปลอกกระชับต้นแขนต้นขานะฮะและนี่ฮะนี่ครีมสลายไขมันหนึ่งเซตเอาไปเลยอ่านะฮะแต่ถ้าหากว่าซื้อ สอง ชุดนะฮะรับทันทีครับผม Nano Slimming Belt นะฮะมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาทนะจ๊ะ
ครับ
โทรเลย
โทรเลยครับ
เออ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่ หรือว่าสายด่วนนะครับ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ขอย้ำนะครับ สี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะฮะถ้าไม่โทรตอนนี้นะฮะคุณจะต้องเสียใจนะครับ
ไฟเจีย
ถึงกับเล่นของกันเลยนะครับพี่ตีช่วงหน้าจะพาไปบุกบ้านจริง ๆ แล้วนะครับ โอ้ยบ้านใหญ่มากขอจักรยานสักคันปั่นหมดไหมเนี่ย
โทรเลยหนึ่งหนึ่งสี่สี่
หนึ่งหนึ่งสี่สี่ Tiger Shopping ค่ะ
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด อีกระดับของความรู้สึก All New Fino All New Feeling
โสดสโมสร
Hello Thailand. Welcome to the Football Club Barcelona.
See you in Bangkok on August seventh.
เครื่องดื่มตราช้างจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ บาร์เซโลนา full team ปะทะทีมชาติไทย ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ แล้วพบกัน เจ็ด สิงหาคมที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ไทยเธียเตอร์ เวลาดีของข้อหนังไทย คืนวันจันทร์นี้พบกับ
นี่คือข้อมูลของเสี่ยเม้งและมิสเตอร์ยูริ